ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ชื่อภัครดาสุวรรณโน ชื่อเล่นชื่อนกนะคะ พี่มาจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ความรู้สึกที่ว่าได้ตัดสินใจที่พี่เข้ามาเรียนที่นี่ พี่ก็ติดต่ออยู่ดูอยู่หลายๆที่ ก็มีความรู้สึกว่าเห็น รายละเอียดอะไรต่างๆ มันทำให้พี่มีความรู้สึกพี่เกิดความเชื่อมั่นแล้วพี่ก็โทรมาคุยกับ น้องๆข้างหน้าอย่างน้องโอน้องโบนะคะ พี่ก็เลยโอเคตัดสินใจมาเรียนที่นี่วันแรกพี่เข้ามาเรียนพี่ก็ได้ไปเรียนการต่อเล็บกับครูเอ็ม พี่มีความรู้สึกว่าพี่ประทับใจกับการสอนเพราะว่าครูที่นี่เขาจะเอาใจใส่คือการเรียนเหมือนเรียนตัวต่อตัวไงคะ คือเราไม่เข้าใจแล้วเราก็สามารถที่จะถามได้ เลยมีความรู้สึกว่าเกิดความรู้สึกไม่มีความรู้สึกว่าเราอึดอัด เรากล้าที่จะทำกล้าที่จะอะไรจากความกลัวที่เคยกลัวว่าเออไปเรียนแล้วจะเป็นยังไงตรงนั้นพี่ก็ตัดทิ้งไปเลย แล้วพี่เรียนอยู่กับครูเอ็มอยู่สามวันก็โอเคพี่ก็ได้รับความรู้เต็มๆเทคนิคเคล็ดลับอะไรต่างๆทางครูเขาคือเขาสอนเราหมดเลยเขาจะไม่กักอะไรให้เราเลยนะคะเพียงแค่สามวันพี่ก็สามารถพี่พี่จะทำได้ แล้ววันนี้พี่ก็ได้มาเรียนกับครูบีก็เพิ่งเริ่มที่จะเรียนวันแรกคือการเรียนเพ้นท์เล็บ ก็เริ่มวาดรูปวาดอะไร ก็โอเคค่ะครูเขาก็ใส่ใจ ทั่วๆไปก็คือสอนเทคนิคโอเคถ้าเกิดวิธีนี้เราเราไม่สามารถทำได้เขาก็จะมีทางลัดเออทำนู่นทำนี่ทำนั่นจนสามารถเราทำได้อะค่ะ ก็อยากจะแนะนำทุกๆคนที่กำลังตัดสินใจหาที่เรียนนะคะอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมหรือทำอาชีพหลักหรือว่าอยากจะเปิดร้านเปิดอะไรพี่แนะนำสถาบันที่นี่ค่ะรับรองจะไม่มีความว่าผิดหวังค่ะเราจะได้ความรู้เต็มๆสามารถเป็นมืออาชีพได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ